คะลูกดูบรรยากาศซิเพื่อนฝูงแต่ละคนเป็นยังไง ไม่มีใครร้องไห้น้ำตาเล็ดน้ำตาไหลหรอกนะคะ ร้อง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  อ่ะห้องนู้นก่อนก็ได้ค่ะ ห้องนู้นก่อนค่ะ ฮะ ก่อน อันนี้ก็เป็นอะไรคะไม่ไปไหนนะครูนะพาสปอร์ตเขารออยู่เดี๋ยวเขาบ่นลูกอ่ะไม่อยากให้เขาบ่นน้องน้องอยู่ในนี้ก่อนนะ อ่ะ
เดี๋ยวเดินลัดกล้อง
นะ ให้ประสบความสำเร็จให้ได้ทีเดียวในสู้ครูนะพาสปอร์ตก็ไม่กลัวนะพาสปอร์ตไม่ผูกไม่ผูกนะ รักนะ รักมากหน่อย
เดี๋ยวเขียนให้จ้า
ค่ะ
เขียนให้ เยอะๆจะกลับไปอวดแม่
พี่เบสพี่เบสอ่านคลิปต่อเลย พี่เบสอ่านคลิปต่อเลย อ่านเป็นช็อตๆกดปิดไว้แล้วก็ทานข้าวมา เนี่ยอะไรคะ
ให้นักเรียนเซ็นอันนี้ครับเซ็นรายชื่อ เซ็นตรงนี้ให้หมดครับ แล้วก็เอาไปวางไว้บนโต๊ะรองภายในวันนี้ครับ
ค่ะ บอกสิหนูบอกเลยบอกเขาดิแล้วเดี๋ยวพี่จะสั่งทับอีกที
อ้าวฟัง ฟัง จะให้พวกเราเซ็นรายชื่อ ตรงนี้จะมีที่เขาเขียนว่าเซ็นชื่อลายมือ ให้เซ็นทุกคนนะอ้าว
จ้ะ
ให้เซ็นคนแรก
โอเคแพทเอาปลาทูเอาปลาทูออกมาหน่อยครูให้แพทได้ตัวหนึ่งแล้วไปลูกไป
ครูค่ะมันมีช้อนกลางอะค่ะ
เซ็นให้ครบ
น้องจะมาพูดอะไรอย่างเงี้ยปลาทูน้องก็หยิบไปเลยสิทั้งตัวสิ
หนูจะเอาน้ำพริกกะปิค่ะ
โลดหนูยังไม่ได้ตักอะไรตักโลดไม่เป็นไรหรอก หน้าตาน่าอร่อยมากเลยแหละ พิซซ่าชุดนี้นะคะ เป็นของ อคุณแม่ไอซ์เนาะ แม่ไอซ์เขาเลี้ยงกับของใคร แม่ไทเกอร์นะคะ ขาดเกินไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครูจำไม่ได้นะคะเดี๋ยวครูก็จะไปเติม นะคะ ส่วนน้ำกับน้ำแข็งนะ รอแป๊บหนึ่ง มันก็มีอยู่เนี่ยมันมีน้ำอยู่แต่น้ำแข็งมันยังไม่มา รู้แล้วในนั้นมันไม่พอ มาจ้า หยิบตรงนี้ไปก่อนอ่ะ เครื่องอะอยู่ตรงนี้ อ้าวยำค่ะ หอมเล็กยำ เอาจานมาออกมาเลยมาทานยำหอมเล็กค่ะ เชิญค่ะ ไปหาปากกามาค่ะจะให้ครูเซ็นนะคะมาอ้างอย่างนี้ไม่เอาค่ะมาง้างอย่างนี้ไม่เอาค่ะ ค่ะ อ้าวมาทานพิซซ่าก่อนค่ะ ชิ้นเดียวนะคะลูก
ต้มยำกุ้งนั้นอะ อันนี้ครับ
ยังไม่ว่างค่ะยืนรอไว้ก่อนนะคะคนเก่งวางไว้ตรงนั้นแหละค่ะ มาหยิบพิซซ่าเลยค่ะ เออ แล้ว เออประมาณนั้นอ่ะ เอออ่ะ อ่ะน้ำจิ้มมาตรงนี้น้ำจิ้มมาตรงนี้อย่าไปหยิบของคนอื่นนะจานนะต้องของตัวเองนะอย่ามายุ่งจานของคนอื่นนะ ไม่รู้แหละเขาบอกไปแล้วใช่ไหมล่ะคนเก่งบอกไปแล้วเนาะ เฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตเนี่ยมาหยิบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปทานข้าว เอออ่ะไป มาค่ะน้องเฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตมาเลย อ่ะ อ่ะจัดการค่ะ ช่วยไม่ได้ชิ้นเดียวชิ้นเดียวนักเก็ตชิ้นเดียว นักเก็ตชิ้นเดียวเนาะ ไม่ทำไม่แล้วใช่ไหม เขาดีใจ
อืมแล้วลูกจบ
ลูกจบ เขาโทรมาถามว่าครูคะ น้องบูมจะจบไหมคะครู